สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ กับนรินทร์ตามฝันนะครับผม มาอยู่ที่ปู่40นะครับผม เดี๋ยวมาหาแนวทางให้ มาฝากพี่ฝากนอนนะครับผม ตอนนี้เข้าไปหาปู่เพิ่นก่อนนะครับผมที่ได้ตัวใดแนวทางของปู่40ครับผม
แม่นแม่นเงินที่เราเด่นหก
เฮาเด่น5กับ6แต่ว่านี่ชุดเต็มมันชุด นี่เฮาเลยมาเน้น6 6ตัวเดียว
ค่ะ
มันจะเด่นอยู่ที่6
ค่ะ
เขาเลยหลุดหลัก6
ค่ะ วันนี้โหสิบ่พลาดอีกเนาะวันนี้
ยังไม่หลุดเด้ ออกแตะหลัก ออกแตะเลขวิ่ง10ตรงๆเลย
ค่ะ
วันนี้มันจะได้4ตัวเดียว
เสียดายแต่ว่าปู่บ่ปล่อยปกติปู่ว่าสิปล่อย66กับ68ตอนที่คุยกันอยู่กับ56 58แต่บัดนี้เจ๊แดงเลยมาทักท้วงเลยไปปล่อยไปแล้วมันเนี่ยมาตรงกัน
<laughs> แต่ที่หลายสุดแท้ติ
แต่ว่าก็ถืออยู่คือเก่านะคะ
แม่น
ต้องเบิ่งดีๆนะครับคุณผู้ชมงวดนี้มี4ตัวเดียวเพิ่นว่ารักใดออกรักนั่น งวดที่29ว่าปู่นี่
แม่นงวดที่ 29สุดเต็มงวดที่แต่ว่าเลขวิ่งนี่30กว่างวดละ
ค่ะ ค่ะ ส่วนมากจะออกหลัก มั่นใจจัก 100% บ่ งวดนี้
มันใจคือเก่าเพราะมันเดินดียังบ่ทันได้หลุดนะ
หลัก10นี่บ่ปู่
แม่นหลักสิบ
แสดงว่า
หลักสิบบ่ทันได้หลุด
100%
ก็จะงวดเก่าๆเฮาก็ให้หลักสิบตัวนี้เห็นบ่
10 ให้สี่ตัวเดียว
ค่ะ
8กับ9เห็นบ่ นี่แหละคันเฮาเลยมาเน้นที่8เข้ามาถ้า8มามันจะเป็น80 82 87 89ถ้า9มาก็จะเป็น90 92 97 99มันออก99ตรงๆเห็นบ่
งวดนั้น8กับ9มันออก 99นะครับท่านผู้ชมงวดนี้คือให้ตัวเดียวบ่เลยปู่
แม่น
งวดที่แล้วปู่ให้อัน
มันละงวดมันมีตัวเดียว
งวดเมื่อกี้ให้6กับ5
5กับ6 แต่ว่าเฮาเน้นที่6นะ
อ่ะฮะ ค่ะ
งวดนี้มันมีแต่4
ตัวเดียว
ตัวเดียวทั้ง
โอ้
4 5 0
ส้นกัน
แม่น
ที่ตัวเดียวโอ้
แม่น 6
แต่ซี่นี่บนหรือล่างจ้าปู่
ล่างอย่างเดียว
โอ้ล่างอย่างเดียว
4ปักหลัก10ล่างอย่างเดียว
แสดงว่า4มาแน่นอนงวดนี้
ยังบ่ทันได้หลุดเด้ หลัก 10
ค่ะ
จ้า
นี่แหละมันเดือนตัวเนื่องมานี่คันเฮาเอา5สูตร5สูตรซ้อนนี่มันจะได้4ตัวเดียว
เข้ากันบ่งวดนี้จัดหนักโหลดให้ชอบเลยนะคะ
เป็นงวดที่ 29 มาในงวดที่ 28เฮามาซ้อน6ตัวเดียวนี่จะว่าลาก6เห็นบ่
แม่นแม่นแม่น
ลาก6 ได้ที่แรก มันบ่ทันได้ออกขึ้นนี่หรอก5 6 5ยังบ่ทันได้ออก
แต่ว่าเกิดสังเกตเบิ่งเด้อนี่คือมัน
แม่นมันออก
หลักหกมันออกท้ายๆพี่ล่ะ
65
เนาะ
เฮาเลยมาเรียกตัวนี้เนี่ย6 6นี่เฮา
แม่นแม่นแม่นค่ะแม่น
เอาตัวนี้นี่ มันจะมาตัวนึงแต่ว่าเฮาเน้นหลักหน่วยเห็นบ่นี่
ค่ะ
6 7 8 9นี่เห็นบ่
ค่ะ
6 7 8 9นี่ล่ะตัวนี้มันมา10มันมาเด่นที่10นะ แต่ว่าเฮาก็เด่นหน่วย มันเฮาแล้วมาเรียกก็แต่ในวงกลมออกแต่เฉพาะในวงกลมมันมาเฮาก็สังเกตเป็นตัวหน่อยมันนำ
แม่น
นี่ล่ะ
สรุปแล้ว
บัดเฮา
4เนาะ
สรุป หลักสิบคือ6เฮาก็เปลี่ยนจาก56นี่เป็น56 65ตัวนี้โมมี่มันก็เยอะอยู่3คู่ นั่นน่ะ
แคปหน้าจอไว้เลขชุด19โตค่ะ ตรงๆไม่ต้องกลับ
แม่นยังบ่ทันได้หลุดดอกแต่สุดนี่ก็บ่ทันได้หลุด ที่เฮาเน้นก็บ่ทันได้หลุด
เอามาปล่อยในบานมา
หลัก เฮามาเด่นที่4ล่างเลยปล่อย4หลักสิบตัวเดียว
แคป
แล้ว
ไปแคปชุดใหญ่ไว้เด้อพี่น้อง
หลักหน่วยเดียววันนี้ปู
นะ
หลักหน่วยเดียวบานนี้
หลักหน่วยเฮาบ่ทันได้ใส่เฮาปล่อยบนก่อน <laughs> เฮาจะปล่อยบนก่อนอย่างนี้
ต่อไปยังไม่เป็นคลิปข้างบนเนาะ
เมื่อแล้วเฮาปล่อยบนก่อนในวันนี้
อันนี้ยังนี่ท่าน
อันนี้ล่าง
งวดนี้สิปล่อยบน
อันนี้ล่าง
ล่างเฮาปล่อยแต่
ก่อน
ค่ะ
4 หลักสิบให้
ปล่อย
อ๋อ
ปล่อยให้วิ่ง4มันก่อนบ่ปู
แม่นเฮาจับคู่ก็
อันนี้บน
อ๋อ
เฉพาะบนด้วยกันจังซี่นะ
อ๋อ จ้ะอันนี้บนเนาะค่ะเนาะ
อ่ะ โอเค ค่ะ บนนี้มันจะใส่บันนี้ปู
บนนี้
ค่ะ
เฮาเอาระยะยาวไปเลย
อืม
9หลักสิบเม็ดเดียวงวดที่43
ค่ะ
บนติดปู
บน9หลักสิบเม็ดเดียวงวดที่
เก้าหลักสิบ
43 นี่สูตร งวดที่43สูตรที่1กับสูตรที่2ชนที่9
เขามันชนเท่าเก่า
บ้านนี้ แจกสูตรพร้อม
ครับ
อ๋อ
รู้แล้วบอกต่อ
ชุดแจกสุด
ชุดแจกสูตร
สูตรเดินดี
ชุดแจกสุด
สูตรเดินดีเลยบอก
<laughs>
เพิ่นบ่หวงวิชาเฮาก็บ่หวงวิชา
ตอนบ่ปู
ครับผม
นะ
แต่เอาให้จิคำนวณถือ
เฮาก็ไปไล่เบิ่งเดียวกัน ไล่เบิ่งเดียวกันจาก42งวด มันจะงวดที่แล้วมันเด่นที่1ตัวเดียว
เอาสูตรตามนี้นะครับคุณผู้ชมแคปหน้าจอใครอยากได้สูตรเก่า
แม่นแม่น แม่นเอา
ผู้ใดอยากได้
เก็บไป
สูตรให้เขาเจ้า
สูตรเอาไปเฮ็ดเอาเนาะ
ไปพิจารณานำ
บ่ต้องเฮ็ดดอกเดือนสกาวเอาน้ำปูนี่ล่ะ
เขาไม่ได้คิดหลาย
ผู้เขาเจ้า
ปวดหัวบ่ว่าง
ตัดสินใจยาก
บ่วางคิดติลูกปวดหัว
อ๋อ นำหลดนะ
เฮาเอาไปพิจารณานะ
<laughs> นำเลย
ปูให้แต่ได้มากเกิดคิดว่าถึงแล้วล่ะ
หลักสิบหลักสิบคือกันหลักสิบที่2สูตร
อืม
ทางที่ดีกับที่ตามช่องเดือนสกาวนี่แหละท่านผู้ชมบ่ได้ปวดหัวบ่ได้คิดเลขเนาะปูเนาะ
แต่ว่ามันสิเป็นงวด
40แล้วค่ะ
เฮาจะเบิ่
วันนี้ก็มานำกันหลายช่องค่ะพี่น้อง
งลอกรุ่นว่าสิจับคู่ได้ตัวใด
ค่ะ
อันนี้คือสูตรเต็มมันเฮาก็สิจับในจังซี่ล่ะ
บน
นี่คือชุดเต็ม
นี่แม่นบ่
อ๋อแต่บ่รู้ว่าสิลงตัวไหน
แต่ปูพันในตัดแม่นบ่
แม่นเฮาสิเน้นตัวใดนะ
อ่ะโอเค
คือเลขล่างนี่เฮ็ดไว้เลยเฮ็ดเต็มสูตร
กับ
10 บนนะคะ93 94
ผู้ที่เบิ่ง กับเฮานี่สิเด่นตัวเดียวกันบ่นะสิเน้นตัวเดียวเลยบ่สูตรเดียว
อันนี้เป็นชุดเต็มเด้อพี่น้องชุดเต็มเด้อค่ะนี่แคปเอาไว้ได้ชุดเต็มค่ะ
สาธุ น้ำปูนะคะสำหรับคลิปนี้เดือนสกาว
แต่ งวดนี้ปูปล่อยแต่สูตรบนก่อนแม่นบ่ งวดนี้
เอาก็เทิงล่างเด้
ล่างแต่สูตรเต็ม
แต่ว่าเฮาบ่ทันได้เน้นนะล่างเฮาเน้นแต่4หลักสิบตัวเดียวมันเดินได้ดี
อ๋อ เน้นให้สี่เม็ดเดียว
งานเดินดีดี
หลักสิบ
หัว
ให้เอาไปเป็นก่อน
ฝาก FC แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
บัดถ้าเขาเจ้าบ่มักนำเขาเจ้าก็จับประตูไม่
สำหรับ
อืมจะจับเอาตัวใหม่เนาะ
ปูเป็นให้แล้วมื้อนี้
เฮาเน้นหลักหน่วยมันบ่เข้างวดที่แล้ว
เลขบนค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังแรงใจให้สายดำด้วยจ้า
เน้นหลักหน่วย เฮา 6 7 8 9มันประมาณเด่นที่6อันนั้นมันออก
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะพี่น้องเนาะ
แต่มันมีหานำเนาะเต็มๆเนาะปูเนาะ
แม่นมันก็มีหาอยู่
พ้อกันคลิปหน้า
มีหามาอยู่หาหลักสิบ
นี่เด้ ในวงกลมนี่ก็5 6 5 8
บ่แต่หลักหน่วยมีหานำนะปูจังเลย
แม่นมันมาเด่นที่6เขาเลยจับหลัก6เนี่ยหลัก10จาก5 6ก็เป็น6 5อันนี้บ่มี6เขาก็ออกที่เหลืออยู่3คู่ ที่แล้ว แต่ว่าส่วนมากคนสิบ่สังเกตตัวในวงกลม
บ่คนบ่เห็นแล้วตัววงกลมเนาะ
เฮาก็ว่าออกแต่เฉพาะในวงกลมแม่นว่า
ครับ
ทายผู้คนเด้แม่นว่า
ครับ
บ่แม่นว่าออกแล้วเขาจะมาเขียนบ่แม่นเด้
แมน
เฮาไปย้อนเบิ่งก็ได้
เขียน เขียนไว้
เฮาเขียน
เอ้า
ไว้จังซี่
มีกระดาษอยู่บ่
อืม
กระดาษ
ไม่ได้เอามา
กระดาษมาเขียนนี่
แม่นแล้ว
บ่ได้ถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้
ให้คือบ่ คือบ่เห็นเพิ่นว่านี่เฮาเอาตัวนี้ไปเน้นนะเฮาเน้นแต่6กับ5 6กับ5มันมา การเฮาเน้น 6ตัวเดียวมันก็กลับ5
หาเก้า
6เป็น6 5 เฮาเน้นหลัก 10
ครับแมนแมน
วันนี้หลักสิบลางซีเนาะปูเนาะ
4ตัวเดียว
ข้างบนหลักสิบบนก็คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เฮาเลยโหลด 4 ตัวเดียว แต่ว่าเขาคงว่าได้เฮาพิจารณาโลด
สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้า
เป็นแนวทาง
สวัสดีจ้า
เนี่ย
บ่แม่นออกแล้วจะมาเขียนในเดือนสกาวว่าซั่นเพิ่นก็เอาไปเด้
ถ่ายรูปเอาอยู่บ่
ครับผม ตอนนี้เขาก็มาเบิ่งสรุปท้ายนะครับผมกับปู40นะครับผม หลักสิบปูมันก็ให้มาเก่านะครับผม บนนะครับผมเนาะ ก็มีจับคู่ให้แล้วก็93 94 96นะครับผม ส่วนหลักสิบบนนะครับ อันนี้แนวทาง ล่างครับบนล่าง
แม่น อันนี้
บนกับล่างนะครับผม ก็ให้มา
9 เด่นหลัก 10 บน
2 ตัวท้ายนะครับหลักสิบก็มี4นะครับติด4งวดวันที่16พฤษภาคม2566นะครับผมเนาะปูเพิ่นก็ได้ออกให้แล้ว
เอาสูตรให้กระเจ้านำในเด้อนี่เด้อสูตรหลัก10 2สูตรชน
ครับผม
พูดแจกสูตร
งวดที่ 43 แม่น
แจกสูตรไปมันสิบ่เข้าเด้อถ้าแจกสูตร
อ๋อ
9 42งวด
สูตรหลักสิบ
สถิติมัน
งวดที่
มาเฮาก็ไปเฮ็ดคำนวณเบิ่งก่อนตัดสินใจ
43 นะครับผมเนาะ ครับ
มักกะจัดขัดกะผ่านไป
สูตรมาใหม่ครับ
<laughs>
ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับเนาะ ปูเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ
ให้สูตรยาวๆอีกพร้อม
สูตรยาว
10บน
งวด 43 แล้วนะครับผมเนาะปู่เพิ่นก็ให้ออกมาแล้วนะครับผมตามนี้เลยครับผมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ FC นะครับผม ฝากติดตามนรินทร์ตามฝันด้วยนะครับผมเนาะ
งวดก่อนเฮาเห็น1กับ3 1 3 6
ครับ
เต็มเต็มมันนะ
ครับผม
มันเฮาก็มาเน้นไปที่1กับ3หลัก10บน
ครับ
มา10มาบนได้มา10มาหน่วยได้
ครับผม นะครับผมเนาะแนวทางของปู่เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับผมก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
ทางไหนแนวทาง
เดี๋ยวผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ นรินทร์ตามฝันอย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ